สวัสดีค่ะ วีจาก Lucerna นะคะ มาทดสอบอะไรอีกแล้ว น้ำเต็มถังนะคะ เมื่อกี้วีชั่งมาแล้วหนักแปดโลสี่นะคะ ตามนี้เลย เราจะมาทดสอบอะไรแบบโหดๆกัน เราจะติดแค่รอบนี้เอง กับกับถังที่มีน้ำ วีผสม DeepStick ไว้แล้วนะคะ มาทดสอบแบบโหดๆด้วยกัน แล้วแถมติดกับพลาสติกอีก ลุ้นเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววีจะครอบลงไปกับอันนี้นะคะ ตรงไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ DeepStick วียังเหลือ เดี๋ยววีจะปาดรอบๆอีกชั้นหนึ่ง เห็นวีไหม เห็นวีทำไหม อุ้ย เลื่อนเลย เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมายกกัน อัปเดต DeepStick กันนะคะ แห้งแล้ว ถังน้ำข้างล่างมีน้ำอยู่ แปดจุดสี่ กิโลนะคะ วีจะยกแล้วนะ <laughs> วีจะยกข้างบนแล้วนะ จะหลุดไหม คิดว่าไม่ไม่น่าหลุดแหละ เพราะว่าเขาเซ็ตตัวแล้วค่ะ อืด ยกได้นะคะ นะ DeepStick ของเรา อันนี้คือแบบแค่ทารอบๆนะคะเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวแบบวีจะลองดูซิว่าถ้าเกิดถ่ายน้ำมาอีกถังนึงรั่วไหม สุดยอด รับน้ำหนักได้เยอะมากนะคะ ใครอยากเอาไปแทนกาวตะปูก็ได้เนาะ มีทดสอบให้ดูแล้ว